ครับ มาต่อนะครับ การ แบ่งส่วนของเส้นตรงนะครับโดยอาศัย มุมการสร้างมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะครับ มัน สามารถนำไปใช้ ในการแบ่งเส้นตรงออกเป็นหลายๆส่วนก็ได้ที่ไม่ใช่2ส่วนนะครับอาจจะเป็น3ส่วน5ส่วน7ส่วนแล้วแต่เราอยากจะแบ่งนะครับ เราจะมายกตัวอย่างการแบ่งเส้นตรงออกเป็น3ส่วนนะครับโดยใช้ทฤษฎีเมื่อกี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันข้อนี้นะครับ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เรา ก็มา สร้างมุมใช่ไหมครับมุมแย้งของมันนะครับโดยสร้างส่วนโค้งนะครับที่จุด A กับจุด B อีกรอบนึงนะครับ ส่วนโค้งที่จุด B ครูสร้างส่วนโค้งที่จุด B ก่อนแล้วกัน ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวเอาใหม่ ครูขอใช้มุมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วกัน จะได้ง่ายๆนะครับ จุด B สร้างส่วนโค้งจุด B ด้านล่างนะครับ ที่ตัด AB นะครับเส้นตรง AB สร้างส่วนโค้งที่จุด A ขึ้นด้านบนนะครับเพราะว่าเราจะสร้างมุมแย้งนะครับ ทีนี้มันจะเกิดจุดตัด2จุดใช่ไหมครับจุดตัด2จุด พอเกิดจุดตัด2จุดแล้วทำไงต่อครับทีนี้ ก็มาที่จุดตัด2จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วใช้ส่วนโค้งที่มีความยาวเท่าเดิมนะครับ ที่เรากางวงเวียนเท่าเดิม สร้างส่วนโค้งตัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สร้างส่วนโค้งไปตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเกิดจุดตัดของส่วนโค้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับทีนี้เราจะสร้างมุมแย้งได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้ทุกคนสร้างมุมแย้งครับทีนี้ จุดมุมแย้งนะครับจุดมุมแย้ง กำหนดชื่อให้มุมแย้งหน่อยA B C D อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับทีนี้ เราก็สร้างมุมแย้งออกไปนะครับ ลาก AC เชื่อมไปเลยนะครับ เชื่อมไปเลย แล้วก็ลาก BD เชื่อมไปเลยนะครับ เกิดมุมแย้งแล้วใช่ไหมครับ กลาง60องศาเท่ากันเลยนะครับสองมุมนี้60องศาเท่ากันนะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็จะมา แบ่งส่วนของเส้นตรง AB ออกเป็น3ส่วนใช่ไหมครับ ถ้าจะแบ่งส่วนของเส้นตรงออก AB ออกเป็น3ส่วนเราต้องสร้างจุด เส้นที่มันมาตัดส่วนของเส้นตรง AB อย่างน้อย2เส้นนะครับ2เส้น โอเคเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราอาจจะกาง มุมให้มันยาวขึ้นนะครับแขนของมุมให้มันยาวขึ้น นั่นตัวอย่างครับ ยาวขึ้นนะครับยาวขึ้น ยาวขึ้น โอเค พอมันยาวขึ้นแล้ว โอเคมาครับ เหมือนเดิม step เดิมครับ มาที่จุด D ครับ มาที่จุด B ครับจุด B กางให้มันใหญ่กว่าส่วนโค้งตรงนี้นะครับ นิดนึงครับ แล้วสร้าง จุดตัดขึ้นมานะครับ แล้วขยับมา แล้วอาจจะกำหนดเป็นจุดอะไรอีกดี A B C D E แล้วกันนะครับ จุด E แล้วมาที่ส่วนโค้งจุด E แล้วสร้างส่วนโค้งอีกรอบหนึ่งครับ ขนาดเท่าเดิมนะครับขนาดเท่าเดิม ครูบอกจุดตัดตรงนี้เป็นจุดตัด F แล้วกันจุด F แล้วกันนะครับ จุด F ในทำนองเดียวกัน เราก็จะทำ ที่จุด A อีกเหมือนกันนะครับกลางเท่าเดิมนะครับ เราก็วาดจุดตัดไปเลยนะครับวาดจุดตัดไปเลย A B C D E F G นะครับตัวนี้เป็น G แล้วก็ จุดตัดต่อไปจาก G เป็นจุด S นะครับ จุดตัด S โอเคนะครับ เราจะได้หน้าตาแบบครูเลยนะครับ อันเนี้ย โอเคไหม ได้หน้าตาเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับทีนี้ พอได้หน้าตาเหมือนกันแล้ว เรามาลากเส้นเชื่อมกันนะครับ เส้นเชื่อมจุดไหนกับจุดไหนล่ะครับ มันถึงจะแบ่ง จุด S กับจุด E นะครับ ลากเชื่อมกันนะครับS กับ E ลากเชื่อมกัน แล้วก็จุด G กับจุด F ลากเชื่อมกันครับ G กับ F นะครับ G กับ F เห็นไหมครับว่ามันจะเกิดบริเวณที่มันมาตัด เส้นตรง AB 2ที่ใช่ไหม คือบริเวณนี้จุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ เราอาจจะใส่ชื่อมันลงไปนะครับ ใส่ชื่อมันลงไป อาจจะเป็นI J แล้วกันนะครับ เราจะได้ว่าอะไรครับAI เท่ากับ IJ เท่ากับ JB เรียบร้อยครับทีนี้ จะได้หน้าตาแบบครูเลยนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ